Maaf maaf tek beya.
Mama.
Azohe dah bate gagah-gagah tek. นี่นี่ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูประตูกระบาดนะของมาเฮนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้เออนี่ อันนี้จะเป็น สองพัน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้ววิจะบอกว่าที่ที่ฝั่งโน้นอาจจะเป็นของปีแยะก็สวยเหมือนกันนะฮะอันนี้จะเป็นของทัสมาเฮลอืมสวยเหมือนกันนะสดก็ให้มาสดแล้วเอามาอาเต้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนะครับทุกคนพบกับรายการ V ครับนะฮะวันนี้ก็คือ Selamat Hari Raya นะฮะ Selamat Hari Raya ทุกคนนะฮะวันนี้เป็นวันสำคัญของศาสนาอิสลามนะพี่วีก็ขอมาอัฟทุกคนนะฮะที่พี่วีทำอะไรผิดหรือทำให้ทุกคนไม่พอใจนะฮะหรือคนไม่รู้จักหรือไม่รู้จักหรือจะรู้จักนะฮะถ้าแบบเหมือนกับว่าเจอพี่วีแล้วเจอหน้าพี่วีแล้วไม่ชอบเนี่ยก็พี่วีก็ขอมาอัฟนะแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะพี่วีก็ขอมาอัฟคนที่เล่นโซเชียลนะฮะไม่ว่าจะเป็นใน TikTok ใน Facebook ไอ จี แบบนี้พี่วีก็ขอมาอัฟจากใจจริงๆนะฮะอะไรที่พี่วีทำไปแล้วรู้สึกว่าไม่พอใจนะพี่วีก็ขอมาอัฟจากใจนะฮะเออแล้วก็ตอนนี้พี่วีก็กำลังจะไปละหมาดที่มัสยิดนะฮะเดี๋ยวพี่วีจะให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศที่มัสยิดว่ามัสยิดของวีเนี่ยเออประตูกุรบานนี่เป็นยังไงเออที่เขาเอ่อที่เขาทำกันอ่ะเออที่ที่เขาทำกันประตูกุรบานนี่ก็คือจะเป็นแบบ ในหมู่บ้านเนี่ยแหละจะชื่อปารามูดอนะเป็นคนที่รับผิดชอบในการดูแลประตูกุรบานนะฮะแล้วก็วิจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญนะฮะที่วิต้องขอมาอัฟก็คือครอบครัวของวีนะฮะวียังไม่ได้มาอัฟใครเลยนะฮะแต่เดี๋ยววิก็จะมาอัฟมาอัฟเสร็จวิก็จะไปมัสยิดนะฮะแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศที่มัสยิดว่าเป็นยังไงนะฮะเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญมากๆนะฮะ รายอปีนี้วิก็อัลฮัมดุลิลละห์นะเพราะว่าเป็นปีที่แบบว่าวียังมีลมหายใจอยู่ที่วีสามารถรายอได้อีกนะฮะเออเดี๋ยวพี่วีขอไปมาอัฟพ่อกับแม่ก่อนนะเดี๋ยวเราไปเจอที่มัสยิดกัน นี่มีนะมาอัฟอับบะงามแม่ เดี๋ยวมาอัฟยีมาอัฟเตะบ่ะ อัฟขอแกเตะชิงลูก อัฟขอแกเตะแม่
Macam di mana wah tak
อะไรงามบ่ะเตะละแม่มาอัฟยี
Nah, ayo.
อ่ะทำมึงเตะอ่ะมาอ่ะเตะ Bah udah ayo lagi. คุณพ่อเอาหาเตะเลย
Oh, kuruh ni.
Bah ka. Kukuhเลย เฮ้tahun ni tahun ni maya dah batah. Tengok ni pak lah patung ni. Pasal ini lah. วิจะบอกว่าทุกคนแบบละหมาด
Saya nak sebana.
คือละหมาดบนถนนนะเป็นครั้งแรกนะแล้วก็แบบเจ็บขามากเวลาแบบปีนั่งพับแบบนั้นนะสาเกะ บนถนนมันจะมีหินเล็กๆแบบนี้ไงเออเพราะว่า ง่ายๆคือมาไม่ทันแต่เราบอกเราไม่ต่อแดดเลย
Hmm.
กาดูโดเกะกระเลยฮุลูนั่นแหละ
Oh, ada kira dulu.
เจ็บขาไหม เจ็บสุดๆเลยทุกคนเนี่ยบริเวณเนี่ยดูแลมันเป็นแบบนี้ไงก็เรามาไม่ทันก็ต้องอยู่แบบบนถนนแบบนี้แหละ ตอนนี้แบบร้อนมากทุกคน ร้อนสุดๆ อามาอาเตะเบ
Iya, sama-sama.
Pilih he ama ate. Ma ama ate. <laughs> Hei mama ate.
Oh, odo tangan kiri.
Ah, tak apa dia pergi kelas ni. Maaf tek nah.
Oh, sama-sama.
We gagah-gagah. Gaya terpem tak.
Oh, hancur ada tahu.
Hei dia musuh ngatik ke duk kecek duk ngatik no. Ngatik lu no. Kau mau nak gibah apa ngatik no dia duk ngatik no. Weh lah kemelah. Maaf maaf tek beya.
Sama-sama.
Ah Zohir dah batik gagah-gagah tek. <laughs> นี่นี่ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูประตูกระบาดนะของมาเฮนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้เออนี่อันนี้จะเป็นสองพัน สองพันห้าร้อยหกสิบหกจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้ววิจะบอกว่าที่ที่ฝั่งโน้นอาจจะเป็นของปีแยะก็สวยเหมือนกันนะฮะอันนี้จะเป็นของทัสมาเฮลอืมสวยเหมือนกันนะสุดก็ให้นะสุดแล้วมามาอาเต้ละหมาดเสร็จแล้วทุกคนวิจะบอกว่าละหมาดเมื่อกี้แบบสุดๆเลยเจ็บขามากตัวเขาไม่เขาขอมาอาฟจากใจจริงๆสิ่งที่แบบเขางี่เง่าหรือทำให้ตัวไม่พอใจมาอาฟจากใจนะให้อภัยเขาด้วยนะเออนี่มองกล้องได้เลยอ่ะให้อภัยนะ Kecek banyak mu faham kesok sikit gai dek ding dek no. Maaf tek nak deh. Maaf maaf tek di mung tu. Ada salah ada ngupak ada gapo tu.
Mulut saja tak boleh nak salah
Ha salah tek.
no no dah maaf baru lucu.
Nak muka aku buka.
Ku maaf tek di mung faham. Ada gila mulut kamu tu.
Sama-sama. Taqabbalallahu wa minna wa minkum.
Alhamdulillah. Salah lah ngaku mu mai lek mu salah ha. Aku pergi kelong lek ni ni maaf tek tangan faham salah lu.
Ha? Tak apa.
Anak star lah.
Eh, tak apa, tak apa. Makan tupak biru hotel lah.
Ha nak. Maaf bukan maaf, maaf sesungguh. Mu maaf dengan nak dek lah. Seyung tek. Mu jangan nak untuk kata dia sak ni seyung tek.
Tak apa, dah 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 dah.
Mama ada ada salah silap semua dah.
Ah, taqabbalallahu wa minna wa minkum.
Mulut kata apa-apa beda tapi
Ha, maaf tek lah tu.
eh tak apa dia.
Gaya tek lah.
Salah.
Udah satu apa dia?
Mai pang ni kena.
Le.
Ah, okey okey.
ตอนนี้ทุกคนพี่วีมาถ่ายรูปที่ทันทองวิจะบอกว่าคนเยอะมากข้างหลังจะเป็นเด็กเบอร์มังไหมนะเด็กบูแม่เออเดี๋ยววิจะถ่ายรูปตรงนี้แหละเพราะว่าตรงนี้คือแบบมันมันไม่มีที่แล้วเนาะเออก็ต้องถ่ายตรงนี้เดี๋ยววิจะไปถ่ายแล้วทุกคน วาย ทู เค วาย ทู เค ครับ
เมื่อก่อนแบบนี้
อะไรแบบนี้ แล้วก็มาแบบนี้ต่อ
อ่าแล้วก็แบบนี้ต่อ
ไม่ใช่แล้วแบบนั้น
เอาแบบนี้เมื่อคืนใช่ปะ
กระโดดเลยกระโดดเลย
อ่าโดดโดดโดดลองลองลองอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าหนึ่งสองอ่าหี
กระโดดไม่ได้
อ่า อ่าท่าใหม่ลาวนี่
Raya-raya te mak eh.
ลา มามาเตะฮอ
Mak Zahir dah batai hak duk kata dia duk ngopak ha.
ฮอฮอ
Ni mak ah dah.
อืม tengok muka aku gu. Tak tahu
Mak ah mak ah te berah.
อืม
Hei, ไอ้เกรง ตัวยังไงมันก็ถ่ายรูปร้อนไหม
อืมมึงพากูมาตากแดด
สุดๆเลยทุกคนร้อนมากแต่ว่ารูปจะสวยหรือไม่สวยอยู่ที่พี่นัทเราต้องลองไปเข้าไปดูแต่ดิ
มันอยู่ที่ตากล้อง
อยู่ที่ตากล้อง
ว่าจะสวยจะถ่ายสวยเหมือนตากล้องเหมือนไม่เหมือน มันอยู่ตรงนั้น
ตากล้องกันซีนไว้แล้วเลยเดี๋ยวยันนุตุไว้แล้วเลยเดี๋ยวยันโกโก้หน้าหวานตากล้องก็ปังมากทุกคน เออเดี๋ยวลายอปีนี้พี่วีก็มาอัพทุกคนจากใจนะเดี๋ยวพี่วีไปแล้วทุกคน See you.